สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เสียงปืนยังไม่สงบ แม้มีข้อตกลงหยุดยิง ชายแดนไทยกัมพูชา ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้จะมีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงระหว่างรัฐบาลไทยและกัมพูชา โดยให้มีผลตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนบางจุดยังคงมีความตึงเครียด โดยมีรายงานเสียงปืนและการปะทะเกิดขึ้นประปรายในช่วงเช้ามืดของวันนี้ กองทัพบกไทยได้เปิดเผยว่าหลังเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งเป็นเวลาที่ข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้ สถานการณ์ในหลายพื้นที่และกลับสู่ความสงบ แต่ในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษและพื้นที่ซำแต้ได้ตรวจพบการยิงก่อกวนจากฝ่ายกัมพูชาเป็นระยะระยะจนถึงช่วงเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ทำให้ทหารไทยจำเป็นต้องยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง ทางด้านโฆษกกองทัพบกได้ออกมาประณามการกระทำดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชา โดยระบุว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างจงใจ และเป็นการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน ซึ่งฝ่ายไทยจำเป็นต้องใช้มาตรการตอบโต้อย่างเหมาะสมเพื่อปกป้องอธิปไตยและชีวิตของพี่น้องประชาชน ก่อนหน้านี้นายภูมิธรรมเวชยัย รักษาการนายกรัฐมนตรี ได้เจรจากับพลเอกฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา จนได้ข้อสรุปร่วมกันในการยุติการสู้รบ และได้มีการวางแผนที่จะให้ผู้บัญชาการทหารของทั้งสองฝ่าย ได้พบปะเจรจากันในวันนี้ ยี่สิบเก้า กค เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาระยะยาวต่อไป อย่างไรก็ตามแม้จะมีรายงานการปะทะเกิดขึ้นในบางจุด แต่ภาพรวมของสถานการณ์ตามแนวชายแดนถือว่ามีความรุนแรงลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับช่วงหลายวันที่ผ่านมา ที่มีการปะทะกันอย่างหนักและต่อเนื่อง ประชาชนในพื้นที่อพยพยังคงต้องรอการประเมินสถานการณ์จากทางการอีกครั้ง ก่อนจะสามารถเดินทางกลับเข้าที่พักอาศัยของตนเองได้อย่างปลอดภัย สถานการณ์ล่าสุดยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดต่อไป โดยทุกฝ่ายต่างหวังว่าการเจรจาในระดับผู้บัญชาการทางทหารที่กำลังจะเกิดขึ้น จะนำไปสู่การยุติความขัดแย้งอย่างสันติและถาวรได้ในที่สุด